สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมอาจารย์สุชาตินะครับ วันนี้ก็จะมาสอบถามข้อมูลของแม่หนูพาดเสนามาศที่เคยทานยาสมุนไพรแล้วหาย ก็อยากสอบถามแม่ว่าทำไมแม่ถึงมากินยาสมุนไพรเพราะอะไรครับ
พอพี่สาวเป็นพี่สาวอ่อนป่วยขั้นสุดท้ายเลยมาเอายาไปกินน้ำอาจารย์สุชาตินี่ล่ะ ก็เลยหาย
ติดเตียงเลยครับแม่
จ้า
นอนติดเตียงชื่อแม่หนูเผา
นอนติด จ้าดงคำศรี
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าแม่ป่วย
ไปหาหมอมาหมอว่า อันเป็นไต มันสิขั้นสุดท้ายแล้วหมอเลยว่า รอจองอันเม้นไว้โลดพะนะ
ต้องฟอกไตใช่ไหม
จ้า
ครับหมอให้ต้องฟอกไตแต่แม่ไม่ฟอกกลับมาร้องไห้กับหลานกับลูกกับหลานว่าจะไม่ได้เลี้ยงหลานอีกแล้วจะต้องตายกลัวแม่กลัวตายใช่ไหม
<laughs> จ้า จ้า
ร้องไห้
ห้องให้ไป
นะครับ
หมดนั่นแล้ว
ก็เลยมาหาอาจารย์สุชาติ
<laughs> จ้า
เพราะว่าพี่สาวที่เคยกินเนี่ยแล้วหายก็อยากจะกินดูแล้วคราวนี้พอแม่กินประมาณกี่วัน ประมาณกิน
5 วันนี่เดี๋ยวฮอดบ่กี่ฮอด7เด้
ฮะ ประมาณ5วันเพราะว่ามันถึง ระยะเวลาที่จะต้องไปสิ้นเดือนต้องไปตรวจ
จ้า
ตรวจแล้วสรุปว่าหมอว่ายังไง
อันหมอนั่นว่าเอาย้ายไปกินยาใส่มาคือหายดีแล้วปะนะ
ครับ
ว่างหันว่าแม่นสิได้จองเงิน เม่นเลย
หมอว่าต้องตาย
แม่น
ครับ
ว่าต้องตายจังไดย้ายกับหนีบ่พ้นปีนี้ว่านั่นนะ
การที่เป็นโรคไตนะครับโรคไตนี่มาจากวิธีการกินเช่นปลาแดกปลาร้าของฝาดของหมักของดองเหล้าเบียร์บุหรี่พวกนี้ก่อให้เกิดโรคไตทำให้ไตวาย
อืม
ไตก็จะตามมาด้วยกันหลายโรคอย่างเช่นเบาหวานนะครับความดันไขมันนะครับแล้วก็ต่อมลูกหมากเกาต์ไตทำให้ไตเสื่อมไวเพราะฉะนั้นการทานนี่คือสำคัญที่สุดคือการทานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องทานแต่พอดีตอนนี้
แม่
สมุนไพรเราก็จะมีสมุนไพรให้ท่านผู้ชมได้ดูก็แม่หนูพาดทานแบบนี้นะครับ สมุนไพรก็จะมีอย่างเช่นนี่ครับว่านหางช้างนะครับที่แม่หนูพาเอาไปทานนะครับแล้วก็แห้มนะครับแห้มเหลืองนะครับ แล้วก็หินระเบิดนะฮะ นี่ครับ ต้นหินระเบิดนะครับ แล้วก็ต้อยติ่งนะครับ แล้วก็ประกอบยาอีกมากมายที่แม่หนูพาดได้ทานแล้วก็หายนะครับมีหลายท่านนะครับที่ทานสมุนไพรตรงนี้แล้วก็หายนะเนี่ยเป็นสมุนไพรยาต้มแก้โรคไต ฉะนั้นสมุนไพรไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายฉะนั้นเราใช้แค่พอดีปริมาณแค่พอดีทานบ้างพักบ้าง แม่หนูภาพเนี่ยทานบ่อยไหมสมุนไพรตรงนี้
อันก็บ่ไข้บ่อยแต่ผัดหายแหมแม่น
นานๆทานครั้งหนึ่ง นะครับนานๆทานครั้งหนึ่งก็จะ
แต่ผัดหายมานี่ก็บ่ทันได้ทานจักเที่ยดอกเนาะ
แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
จากวันนั้นกี่ปีแล้วที่เราคุยกัน
5 ปีแล้วล่ะ
ประมาณ 5ปีแล้วนะครับที่เคยทานตอนนั้นประมาณ5ปีแล้วก็นานๆถึงมาสั่งทีวันไหนถ้าเมื่อยมีอาการเมื่อยเหนื่อยก็จะมาเอาไปใหม่ฉะนั้นก็5ปี นะใช่ไหม5ปีแล้วนะที่ทานสมุนไพรตรงนี้มา
จ้า
ก็ช่วยรักษาไตมาไตความดันไขมันดีมากๆไม่มีแล้วใช่ไหมแม่เดี๋ยวนี้ไปตรวจแล้วไม่มี
จ้า เบาหวานก็ปกติ
เบาหวานปกติครับเบาหวานก็ปกตินะครับ
ความดันก็ปกติ
ครับความดันปกติ
แต่กี้เบาหวานขึ้นแต่200 300จั่งซี้นะ ไตก็ว่าดีว่าหยัง
ครับไตก็ดีนะครับถ้าใครอยากสอบถามนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 098 นะครับ 353 6984 นะครับเบอร์นี้นะครับก็มาสอบถามได้นะครับว่าสมุนไพรควรใช้อย่างไรควรทานอย่างไรเว้นวรรคอย่างไงนะครับเพราะว่าสมุนไพรไม่มีผลข้างเคียงอยู่แล้วครับถ้าเราใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีนะครับก็คนที่เป็นโรคไตก็ไม่ควรทานอย่างเช่นของฝาดของหมักของดองอาหารรสจัดนะครับห้ามทานนะครับ
แม่น
คือทางโรงพยาบาลเขาต้องบอกมาเราอยู่แล้วว่าห้ามทานพวกของรสจัดของฝาดหมักดองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยง คนที่เป็นโรคไตไตก็จะมีด้วยกัน5ระยะนะครับแม่มีระยะ1ระยะ2ระยะ3ระยะ4ระยะ5ระยะ5นี่เป็นระยะสุดท้ายที่เราจะต้องฟอกไตนะครับระยะนี้เป็นระยะที่อันตรายอาการของระยะ5ก็จะมี1คือมีอาการบวมน้ำนะครับระยะ5มีอาการบวมน้ำน้ำท่วมปอดคันตามมือตามเท้าตัวดำหน้าดำนะครับแล้วก็
จ้าจ้า
ตัวก็จะซีดเหลืองนะครับเพราะฉะนั้น
แม่น
การที่เราจะควบคุมตัวเองได้ก็คือทานอย่างระมัดระวังอย่างเช่นเราทานอาหารก็เหมือนกันครับไม่ควรทานของที่มีรสจัดแล้วก็อย่าทานของหมักดองนะครับควรเว้นวรรคไว้นะครับเพราะฉะนั้นการทานสมุนไพรก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าใครอยากเรียนรู้สมุนไพรก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
การ
ตอนคุณแม่เป็นเนี่ยคุณแม่เป็นระยะที่เท่าไหร่ครับ
อันว่าแม่น4ติตอนนั้นน่ะหมอบอกนั่นน่ะ
ครับสี่
ว่าจะไปจองอันเมนนั่นน่ะ
อืม แล้วอาจารย์สุชาติครับระยะที่สี่นี่มีผลยังไงบ้างครับกับร่างกาย
ระยะที่สี่ก็จะมีอาการฉี่บ่อย ฉี่ทั้งคืนนอนไม่หลับพวกนี้แล้วก็ฉี่เป็นฟองแล้วก็ฉี่เหลืองฉี่มีกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยครับคืออาการของระยะที่สี่ตัวก็จะเหลืองหายใจไม่อิ่มน้ำท่วมปอดมือบวมเท้าบวมเวลาเดินทางไกลๆก็จะมีอาการบวมตามเท้าอย่างนี้ครับก็คือระยะที่สี่แต่ยังไม่ถึงกับอันตรายมากแต่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแม่ต้องฟอกไต
อืม แม่นเพราะว่ามากินยาทันจั่งซี้นะ
ครับ ก็มีหลายๆคนที่ทานแล้วดีขึ้นแล้วก็หายนะครับ
หลายอยู่
ครับหลายคน
คนกินเซาเนี่ย
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์สุชาตินี่จัดยาไว้ตามประเภทเลยใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าคนเป็นโรคไตระยะที่เท่าไหร่เนี่ยควรกินปริมาณที่เท่าไหร่มันแตกต่างกันไหมครับระยะ ระหว่างระยะที่1ถึงระยะที่4ครับต้องกินตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ
1 ถึง 4ตัวเดียวกันครับแต่ถ้าระยะที่5ต้องกินตัวยาที่ไม่มีบำรุงกำลังหรือไม่มีบำรุงธาตุในร่างกายเป็นตัวช่วยที่ขับของเสียออกอย่างเดียวแค่นั้นเองเพราะตัวระยะที่5นี้เป็นระยะที่อันตรายที่สุดเลย แต่อย่างคุณแม่นี่ก็ถือไม่อันตรายมากแต่กินแล้วหายเลยเพราะว่าแม่ไม่มีโรคแทรกซ้อนอย่างเช่นแม่แทบจะไม่มีความดันเลยเบาหวานก็ยังไม่สูงเนี่ยจะหายได้ไวครับประมาณนี้ครับ
ต้องขอถามคุณแม่หน่อยนะครับว่าทุกวันนี้หลังที่จากกินยาของอาจารย์สุชาติไปแล้วเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยไหมครับ
จ้า
ปกติ
ปกติ
ตอนนี้
ไปมาสะดวกจั่งซี้นะ
จากหลานน้อยๆเดี๋ยวนี้หลานเป็นสาวหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs>
<laughs> 5 ปีที่แล้ว
จากหลานเด็กๆโตหมดแล้วเนาะแม่
โตหมดแล้วหลานโตหมดแล้วก็ยังแข็งแรงดี
จ้า
อืม
แต่กี้ยายไห้จนว่าแหล้ว ย้านอั่นหลานบ่มีคนเลี้ยงนั่นนะ หมอบอกมาแล้วก็ร้องไห้แล่นมาหาลูกหาหลาน ก็หายไปเลยเท่าซุมื้อนี้แหล้ว
นั่นแหละครับหลังจากนั้นคุณแม่ก็ใช้ชีวิตปกติซึ่งอาหารที่คุณแม่หลีกเลี่ยงเดี๋ยวนี้ที่ไม่ทานเลยครับมีอะไรบ้างครับ
อั่นก็มีอั่นขนมจีน ปลาแดกจั่งซี้นะ แม่ก็บ่ค่อยกินปลาแดกบองแต่ว่าต้มป่นต้มแจ่วก็กินจั่งซี้นะ บ่ค่อยกินเค็มกินหยังแม่นจางแม่นหยังก็กินไปเลย พอแล้วแหม แม่ก็บ่ได้กินสุรุ่ยสุร่ายมันก็เลยอาการดีนั่นนะ ผู้ลางคนเพิ่นก็กินแบบที่ว่าบ่ระวังตนโต มันก็เป็นขึ้นได้ไวจั่งซี้นะ
อืม
คันเรารักษาตนรักษาตัว มันก็ดีขึ้นไป
ครับอาการเครียดอาการนอนไม่หลับดื่มสุราสูบบุหรี่นี่ก่อให้เกิดโรคไตนะครับ
จ้ะ
ใช่ครับ
ยายบ่เคยอั่นดื่มเคยหยังดอก <laughs>
บ่ดื่มมาสังสรรค์เนาะครับแม่เนาะ
แต่ว่า
กินบ่เป็นกาหอกกาแฟน่ะ
คนที่เป็นโรคไตก็ คนที่เป็นโรคไตก็เนื้อสัตว์ใหญ่ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับเนื้อเช่นเนื้อวัวควรหลีกเลี่ยงนะครับ
จ้า แม่ก็บ่ค่อยกินเดะเนี่ย มาตกมาปีเนี่ย
ครับและสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานนะครับต่อไปนะครับ
ครับผม
แล้วทาง
จ้า
ส่วนถ้าใครสนใจเรื่องยานะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์สุชาติแล้วก็คุณแม่มากเลยนะครับ
ครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<chuckles>